สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องกวินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาที่ร้านอะไรนะครับ กาแฟนะครับ แล้วก็มาหาอะไรกินนะครับ ปรากฏว่าเราอะเห็นสัตว์นะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ เป็นน้องกระต่าย แบบ กลัวหมูมาก นี่ครับ ต่อไปครับก็เป็นตัวนี้นะครับ น้องไก่ ไก่ นี่นะครับ แล้วตัวนี้เสียงได้ไหม ตัวต่อไปนะครับ เป็นสัตว์ที่ผมชอบสุดๆนะครับ น้องเต่า เป็นเต่าสุกต้านะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่กลัวเลยนะครับ แต่ตัวนี้กลัวไป จะหดเข้าไปในกระดองอีกแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูที่น้ำเขาดีกว่าครับ
มาดูเต่ากันนะครับ
ใช่ คุณผู้ชมชอบ ใครชอบเต่าคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ เต่ามัน เมนูอาหาร ตอนนี้ก็เราก็กินอาหารอยู่นะครับ เมื่อกี้เราก็ไปดูสัตว์มาแล้ว เราก็พักพลังหน่อยนะคะ อร่อยมาก เป็นไทยอ่ะ